สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้ช่อง NK Channel อีกแล้วเช่นเคยนะคะซึ่งวันนี้นะคะพี่จะมารีวิว ตัวฟันโก้นะคะถามว่าพี่เป็นอะไรถอนหายใจ ก็คือพี่ก่อนหน้านี้นะคะ พี่ได้ทำคลิปนี้มาแล้วแหละ แต่ว่ามันทำไม่หมดค่ะทุกคนเพราะว่าความจำเต็ม และคลิปก่อนหน้านี้คือ ลงทุนแบบเล่นหลายตามากเล่นเข้าออกเข้าออกเข้าออกหลายตามาก โอเคนะคะก็เป็นส่วนใน skill ของฟันโก้ตัวนี้นะคะ skill ก็ แบบลงจากเครื่องบินเร็วขึ้นมั้งไม่รู้จำไม่ได้ละ ส่วนอันนี้ก็พี่จะใช้เป็นเดกิไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาฟันโก้ไปแล้วเดี๋ยวกันนะคะ เหนื่อยแล้วตอนนี้ <laughs> เหนื่อยมากแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ทำไปแล้ว แต่ทำไปแล้วหน่วยความจำเต็มก็ต้องมาทำใหม่โอ้ ปวดหัวตาย โอเคนะคะ ที่ที่เราจะลงคือลงไฟฟ้านะทุกคน ลงไปเลย เอาลืมจับละ ช่วงนี้ก็มึนแบบนี้แหละค่ะทุกคน โอเคฮะทุกคน คือตอนนี้เปิดแผนที่ก่อนเลยอันดับแรกนะ เราจะไปลงตรงไหนดี ลงตรง นึกไม่ออก หอนาฬิกาแล้วกันนะคะทุกคน โอเคลืมจับ เดี๋ยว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 เครื่องดับเครื่องดับเครื่องดับโอเคเอานาฬิกาหอนาฬิกา จิ้มจิ้มจะได้ไม่หลับ โอเคนะฮะ อันนี้ไม่มีฟันโก้ กูลืมจับเวลาอีกแล้ว โอ้ เหนื่อยแล้วที่เรามาทำแบบเนี้ย โอเคฮะทุกคน ตาที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะ โอเค โอ้ เหนื่อยแล้วล่ะเนี่ย ทำตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วก็ จนป่านนี้แล้วยังไม่ได้อะไรเลยนะคะแบตจะหมดอยู่แล้วเนี่ย โอ้เร็วๆเธอเข้าเร็วๆเธอ โธ่ โอเคนะฮะมาถึงเป็นที่เรียบร้อย โอ้ เหนื่อยแล้วตอนเนี้ย ไม่อยากทำแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้พี่คิดอะไรของพี่พี่คิดว่าแบบสองตาก็จบแล้วโอ้ มันมากกว่าสองตา อีกตาแล้วเนี่ยโอ้ลืมจับเวลาอีกแล้วจับสิครับจับดิ อันนี้คือ ไม่มีฟันโก้นะฮะ เราจะไปลงหลังคาตรงนั้นนะคะถ้าไปถึงเนาะ ใช้เวลาไปทั้งหมด 30 วิจุด 63 วิค่ะ มีฟันโก้กันเลยดีกว่า เนื่องจากน้องแค่เลเวล1นะคะ ก็เลยอาจจะ ไม่มีผลอะไรมากนะ หมายถึงตัว skill มันเลเวล1แต่ที่จริงน้องเลเวล3นะคะทุกคน โอเคฮะ นี่เป็นแบบมีฟันโก้นะคะ พี่ได้จับเวลาไว้แล้วนะฮะ ใช้เวลาไป โอ้เฉียดฉิว นะคะ สักครู่ เมื่อสัก ไม่มีฟันโก้มันเท่าไหร่วะ ไม่รู้แต่ว่ามีฟันโก้อยู่ที่29กว่าๆนะฮะ 29 จุดเท่าไหร่ไม่รู้ โอ้ตอนนี้เพลียมาก อันเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะขอจบไปแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ หรือว่าควรทำคลิปต่อดีทำต่อแล้วกันนะฮะ ไม่มีอะไร จะหาอะไรมาให้ทุกคนดูนะฮะ และก็มีน้องๆบางส่วนนะคะก็คือ มีคนคอมเมนต์บอกว่าเปิดหน้าหน่อย อะไรประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยว แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูฮะ เขาบอกเปิดหน้าให้ดูหน่อยทำให้จัดให้ แจ้งเตือน เปิดหน้านี่ไงครับผม บอก เปิดหน้าได้ไหมครับ อันนี้เขาและพี่ก็บอกว่า แล้วพี่ก็พิมพ์ไปว่าชี้หาแล้วไง ฮ่าฮ่าฮ่าและจากนั้นก็มีน้องอีกคนนะคะ บอกเลย บอกว่าเปิดเลยจะอะไรแล้วอันนี้ก็ ไม่มีอะไรฮะ อันนี้พี่ก็ติดตามเขาเรียบร้อยแล้วก็ช่างมันนะฮะ ช่างมันนะคะ พี่ติดตามเขาเรียบร้อย บอกว่าฝากติดตามให้หน่อยอ่ะพี่ก็ติดตาม ใครขอมาพี่ติดตามให้หมด แต่ว่ามัน เอะ เอาเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆทำได้อ่ะโอ้ my god สุดยอดช่างมัน ช่างมันสุดยอดอยู่ดีๆทำได้เอาเป็นว่า มีคนบอกให้เปิดหน้า และถ้าใครกำลังหาแอปวาดรูปอะไรอยู่นะฮะ พี่แนะนำเลยฮะ ibisPaint ครับผม อย่าลืม X ด้วยล่ะ รับรองวาด แบบ วาด ได้วาดดีวาดได้วาดดี ถ้าวาดได้ก็วาดไปฮะ โอเคฮะ แล้วก็จะมีปากกาแบบหลายหัวให้เลือกมากนะคะไอ้ตรงเป็นแม่ล็อกรูปแม่ล็อกกับคำว่า AD นะคะ ก็คือเราต้องดูโฆษณาเนาะถึงจะได้นะฮะ แต่พี่ใช้แค่อันเดียวแหละ อย่างอื่นพี่ไม่ใช้หรอก พี่ไม่ได้เก่งศิลปะขนาดนั้นนะคะ โอเคนะสำหรับใครที่บอกว่าเปิดหน้าหน่อย โอเคฮะสำหรับใครที่บอกว่าเปิดได้ นี่ฮะ เป็นกล่องนะฮะ กล่องอันนี้คือกล่อง เป็นกล่องตัวประกอบสำคัญนะคะ หลักนะฮะ กล่องตัวประกอบสำคัญหลัก กล่องหลัก เอาง่ายๆคือกล่องเป็นกล่องหลักของคลิปนี้นะคะ แล้วก็เป็นกล่องหลักของการที่จะเปิดหน้านะฮะ นี่ฮะ เรามีกล่องอยู่ใช่ไหม เปิดไปเลยฮะ เปิดก็จะเจอคำว่าหน้า เป็นไงฮะ เปิดหน้า เปิดหน้า เข้าใจไหม ก็คือแบบเรามีกล่องแล้วเราก็เปิด พอเปิดแล้วเจอคำว่าหน้า มันก็เลยกลายเป็นเปิดหน้า ถูกไหมล่ะ หรือว่าจะให้เปิดยังไงฮะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้พี่ขอลาไปเท่านี้นะคะ เพราะว่าแบตพี่หมดแล้วฮะ โอเคนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย